ผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่นะครับครับขอบคุณครับเชิญยกไม้ให้ผู้ใหญ่ธวัชชัยเลยนะครับลำดับต่อไปครับ
ส ราชวงศ์ครับ กำลัง ฐานครับ ส ราชวงศ์ ไปบังแรกครับ อยู่ที่อำเภอทรายมูลครับ มารอลุ้น รอเชียร์กันครับ
อย่างเรื่องอะไร
ไปครับ
น้องนุ่งทำมาค้าขายอยู่ทาง กรุงเทพมหานครนะครับธุรกิจต่างๆมีเสียร้อยล้านนะครับ
ส ราชวงศ์ครับ
มาสนุกสนานงานประเพณีนะครับ ที่นี่นะครับเสียยันนะครับเสียยันเวลาตุ
ครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองปีหน้าเพื่อเป็น500 ล้าน นำออกไป มาถวายสองบั้งนะครับ พี่น้องถ้าบ่มันอกมั่นใจก็ต้องออกอาวุธนะครับเพราะมันนี้จะปลายไม้มันสูงนะครับ ต้องเข้าใจสถานการณ์นำต่างคนต่างใจของกันใส่วิจารณญาณในการใช้
บั้งไฟ
สราชวงศ์ลำดับต่อไป
ราชวงศ์
เลยนะครับสราชวงศ์แล้วไปเป็นลำดับต่อไป เตรียมเชิญ
ขออนุญาตนะครับที่เลิกขอบคุณนะครับ
คือกองยาว
บริการโดยด่วนนะครับ
คณะลูกอีสาน
โอ้เชิญ
ทรายมูลนะครับ
ท่าน
มาเพื่อแห่บั้งไฟสราชวงศ์โดยเฉพาะเลยนะครับ มีกองยาวแห่บั้งไฟขึ้นด้วยนะครับ ไฟขึ้น ฐานนะครับสราชวงศ์ เมื่อนี้อยู่ในท่ามกลางป่าไม้นะครับผม สราชวงศ์ ครับ กองยาว ลูกอีสานทรายมูลนะครับคณะกองยาวใครจะติดต่อ ลุงหลอดลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วครับมีเบอร์โทรพร้อมนะครับ อย่าลืมติดต่อนะครับมีแต่หนุ่มรอนะครับหนุ่มรอโสดครับเล่นมันเลยทีเดียวนะครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามครับอยู่บนฐานสราชวงศ์ครับลำโตงามเป็นงามครับมารอลุ้นกันครับ ช่วงการตกแต่งบั้งไฟก็มีกองยาวแห่ให้ครับ สนุกสนานกันไปครับ ม่วนม่วน ม่วนกุ๊บครับ พี่น้องทางกรุงเทพกับอิจฉาลุงหลอดอะที่ละครับ <laughs> แต่มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟม่วนครับม่วนครับ ม่วนกุ๊บ
เป็นส
ดูกันยาวๆเลยครับส
ราชวงศ์นะครับเนาะสราชวงศ์
ราชวงศ์
โดยเสียยันนะครับโดยเสียยันนะครับบริษัท ท แท็กอินเตอร์ นะครับขออนุญาตโยนไม้ไปทางท่าน ได้ราชสู้ด้วยครับ
คุณ จะไว้ รถนะครับมุกดาหารเอ้ยสุดยอดเลยครับเอาไปให้ไอ้ไส้พิจารณา
ลำโตดีเป็นดี
จับนะครับ
ยังสนุกสนานกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ
สร้างดำเลยครับเนี่ยครับ
กองยาวคณะ ลูกอีสาน
บันคำแพงนำคำแพงอำเภอเมืองยโสธรครับ
ทรายมูลครับ ก็ บั้งไฟขึ้นฐานนะครับ แห่บั้งไฟขึ้นฐานนะครับ สราชวงศ์ มารอลุ้นกันครับ
งานสราชวงศ์ จากอำเภอมหาชนะชัย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนำมาจุดถวยฟ้าพญาแถน บนบานสารกล่าว สิ่งที่บนบานไว้ ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง มเหสักรักบ้านประจำเทศบาลไซมูลรับทราบปีหน้าการค้าการขายขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขยับขยายออกท่านเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาต เวลาระทึกใจ กำลังจะเกิดขึ้น
บอกไปเลยล่ะบอกไปเลยครับราคาเท่าไหร่อะไร
ซาซาทำเวลาได้หลายๆไปทีมงานสราชวงศ์จงโชคดี3 2 1 ไป เดี๋ยวรุนแรงนะครับช่วงจะเข้าหลังฝานะครับ ขยับออกท่านขยับออกนะครับ
ที่ฟ้าตั้มเนี่ยที่เป็นเหตุเนี่ย ขึ้นดีอยู่นี่มัน
ที่ฝ่ามันอยู่สูงขยับออกท่านขยับออกนะครับ
ลำออกไปอยู่นะครับ
ให้เป๋หางบังไฟออกมาด้าน
แต่ก็
ออกไปทางด้านซ้ายมือนะครับให้ส่งบังไฟออกไปด้านตะวันตกนะครับ
ไปยังไงก็มาลุ้นกันครับ หลักก็สวยงามครับ มันก็ว่ามันล่ำอยู่ครับแต่บ่หลายครับ เรามาลุ้นกันครับ2 นาทีผ่านไป ว่านาสิไหลครับ2 นาทีแล้วครับคันไหลมันนาสิไหลแล้ว
นี่แหละคืออุปสรรคนะครับทางเทศบาลนะครับพิจารณานะครับ ความสนใจด้วยนะครับ
190ผ่านไป
หาอีก140ก็ได้เกือบแล้วนะครับ
200ผ่านไปครับ
นี่นะครับ เอ้ย สร้างเอ้ยลำบากแล้วล่ะสร้างตะเข็บฝาขาวๆนะครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เห็นหมดทุกคนอยู่นะครับเห็นหมดทุกคน รูปลักษณ์แบบนี้แจ้งพี่แจ้งน้องนะครับไต่300นะครับ250ผ่านไป บอกไฟเป็นลำดาบนะครับ เหนือฝาขาวตั้งนี่พี่น้องตั้งกันสะเงาะนี่นั่นละ
ฟังไฟไหม้แล้วครับ
เชิญรับประทาน สู้แล้วสู้บ่ไหวนะครับบังไฟก่อนจะสปีดโตเขาหลังฝานั้นบังไฟลำดาบนะครับ
ลำดาบครับ
ยังคงทำเวลานะครับ
ไฟไหม้ไปแล้วครับ
และไฟไม่ต่ำสุดท้าย เวลา285
285ครับสราชวงศ์บางแรกขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
ลำดับ